ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว มาแล้ว ไอ้บอยคันใหม่มานี่แหละ ของนักก้าวนะตัวนี้ นี่เขียวเหลืองหมายครับแต้มที่2
เอาอีกนะ
โอ้โหนี่ <laughs> อย่างสู้
โดนปลาใหญ่เหมือนโดน
ออกมาแล้ว เมื่อกี้เขารหัสออกมาแล้วนั่นเนี่ย ตัวไหนนะ
ดูหน่อยครับ
โอ้โหสุดยอด
ไม่ใช่7 โลนะครับ
โอเคครับผม สวัสดีครับพบกับผมท็อปนะครับในช่อง TOPบูรพาทีวีวันนี้มาปลาซิงครับที่ บ่อไลฟ์สไตล์หนองจอกนะครับ เป็นปลาซิง50โลนะครับวันนี้ นี่ครับ โอ้โหเหยื่อเพียบ <laughs> ไม่ต้องไปซื้อในไกลเลยดู ทียิกยิกรัว นี่กัดยับนี่เพียบเลย เหมือนเดิม นี่ เล็กฟอก โอ้โห ไม่ต้องไปซื้อในไกลเลยนะมาซื้อตรงนี้เลยนะ ดูโอ้นี่กาวนะ นี่ กาวของนักก้าวนะ กาวเจล นี่ มาละของใหม่เลย มาละ เพียบ นี่ครับเดี๋ยวชมกันตอนเย็นนะครับผมจะได้กี่ตัวครับวันนี้ <laughs> ฝีมือก็ตกลงเยอะเลยครับช่วงนี้โอเคครับ นี่ครับเมื่อวานเสียดายครับไม่ได้มาครับเมื่อวาน700 บาทเองครับ ปลาใหญ่ก็มีครับเมื่อวานเนี่ย เสียดายเลย วันนี้ก็เป็นบ่อกลางนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไกลใกล้บ้านครับ เซฟค่าน้ำมันครับช่วงนี้ครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็น้ำเช้าเหมือนเดิมครับปลายาง GT ยิกรัว3นิ้วนะครับของน้าก้าววันนี้ก็บ่อลึกครับหัว10ครับนี่ ของน้าก้าว สีเขียวแท็กซี่นะเขียวเหลืองตอนนี้ ผมจะเตรียมไว้สักประมาณสัก3หัว4หัวประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็ นี่ครับสายหน้าเตรียมไว้นะครับปลดเร็ว ก็เตรียมมา2คันครับน้ำเช้า ข้อปลั๊กด้วย นี่ครับ ปลายาง3นิ้ว GT ยิกรัว ตอนนี้คนก็ยังไม่มานะครับยังเช้าอยู่เลย6 โมง ปลาชัดมาแล้วครับ ครับ แล้วก็งานเก็บครับนี่ครับ GT ยิกรัวหางแหลมนะครับตัวนี้สี เขียวเหลืองเหมือนกันครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวรอชมผลงานตอนช่วงเย็นได้เลยครับ มาปลายาง3 นิ้วน้ำเช้านะครับของน้าเก้าเนี่ยวันนี้ โอเคมาเจอน้าแม็กพอดีเลยนะ
ประมาณ 30กว่า30นิดๆ30กลางๆพอเดินได้เดี๋ยวเราเป็น40แบบรอบ40 50แบบรอบแล้วเดินไม่ได้เลย
นี่รอจบทำเช้ารอเก็บเลยนะ
รอเก็บหมดเลย
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
โอเคเก่งเนี่ยเอาเลยนะ เหมือนเดิม ลืม ก็นึกว่ารอคนรออะไร
ไม่เงียบขึ้นกลางเลย กลาง น้ำปลามันห่าง มันไม่ได้200ที่มันตามมากัดตรงเนี้ยข้างหน้าใกล้ๆ
กลางๆเลยอยู่กลางๆครับ
ขึ้นกลาง นะ
ปลาขึ้นกลางๆเลยอย่างนี้ อุ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยหลุด อยู่กลาง
เดี๋ยวก็หาย
เดี๋ยวก็ออกมา
แต่ กลาง
ขึ้นกลางเลย มาละออกละออกละ เริ่มออกแล้ว
กลาง
ออกมาแล้ว นี่ไงออกแล้ว ออกมาแล้วที่อยู่กลาง มาแล้วครับตัวแรก อู้ ไซส์ดีเลยตัวนี้ ไหนดี
เงียบที่ผม <laughs> ท็อปยังโดนเนี่ย
โดนแล้วตัวพิงดี แล้วในบอร์ดออสอย่างนี้แหละหลุด โอ้หลุดอะไรวะเป็นอะไรไม่รู้
เนี่ยมันจะอยู่หน้ารหัส ทิปไปเนี่ยแม่งทุกอาทิตย์เลยนะไม่ใช่ถามน้าคนไหนไปไหนนู่นน่ะมาแล้วเจ้าของที่นะ
อ๋อนั่นนะ
น้าเจ้าของที่ก็มาแล้วเนี่ย
ฝั่งนู้นเคาะหย่อนเลย ฮะ โอ้โห โอ้ยกลับมาใกล้นี่เอ้ย
อย่าบอกนะมันรอลุง
โอ้โห ตายแล้ว
ยังไม่อะไรนะสิ้นสุดเสียงบ่นเลยว่าเงียบอยู่เลยพักเดียวหางไปทีโดนเนี่ยเล่นได้หรอก
เราไปเราบ่าย 3อ่ะ ตัวแรกอ่ะ
อาวุธปลาตัว ทักมาหาผมอยู่เดี๋ยวผมรอสิ้นเดือนดีกว่าเพราะว่าเขาจะเปิดแบบปลายางอยู่
เออไปยังกลับมาไปยัง ไปดิสิ้นเดือนก็ไป
แต่เขาจริงเขาต้องไปวันนี้คือต้องไปเอากระชัง
ลืมกระชัง
ทักมาหาขับจ้า
กดทุ่มกดค้างลืมหมดเลย
เขาหลุดไปตัว
ฮะ
เขาหลุดไปตัว
วันไหน
วันนั้นน่ะที่
เลอ
มันเก็บตกที่เขาไป
เออผมไม่ได้ไปเขา ผมไปดอนออสไงที่ลงคลิปในแห้วไง แม่งหลุดหมดเลย ขี้เกียจแล้วบ่าย 2จะนอนแล้วพักแล้ว ล้าแขนไม่ล้าแขนนะ4 วันรวดแล้วตกโอ้โหปวดแขนเลย ราคามันหนักไป ไปได้คันเอาใหม่อีกวันนี่ สะกิดทีเดียวหายเลยเนี่ย พอละ เฮ้ยบอยคันใหม่หมานี่แหละ โทษครับผมโทษนะ <laughs> โทษนะครับแป๊บนึงขอลิ้น แรงอยู่ อัดแรงได้หรือหลุดเลย50 ตัวเลยต้อง สะกิดมารอบนะเมื่อกี้ โอ้ โหแรงดีจังวะเนี่ยไม่เข้าเลย ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากเลย ครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมมานี่กันนะครับสวิงนะครับของใครเนี่ย นะครับ นี่ เดี๋ยวเหยียบ มาละตึบหลายรอบแล้วเมื่อกี้นี่ ยิกรัวนะครับนี่สีเขียวเหลือง ของหน้าเก้านะตัวนี้ นี่เขียวเหลืองมาครับแต้มที่2
ทั่วบ่อส่วนมากคนก่อน
ติดนะครับ
ลง
ปล่อยเลยครับหน้าปล่อยเลย
เมื่อเช้ามันก็อยู่ตรงต้นมะม่วงต้นมะม่วงมันล่ม เข้ามาอยู่ต้นมะม่วง
เอาเลยครับยกไปเลยครับผม
เข้ามาก็เห็นแล้วโหจะเหี้ย
พอๆกับวันพุธเลย
สวิงไปไหนวะเนี่ย เอาแปะได้ไหมครับ แปะได้ไหม แปะเลย ก่อนเอาปลากันเอารอดกันนะเราอันนี้คน นี่ครับปลายางครับโอ้โหสุดยอดนะ นี่ มา <laughs> ใกล้ๆเลยแบบนี้ไม่ไกลเลยมาใกล้ๆเลย ครับผม ส่งเลยตอนนี้ ครับผมมาแล้วผมแปะได้ครับ แป๊บครับผม แรงดี แป๊บนะแป๊บนะไปพึ่งแปะผมแปะดินเลย เนี่ย โอเค เสร็จเลยนี่นะครับ ฮะ ดีเลย ตายแล้วนั่นหนักปลายเลยตรงนั้นนะ ขอบคุณครับผมไปแล้วนะ ขอบคุณมากเลยครับนี่ สีนี่ครับเล็กฟ็อก นี่ ได้แล้วนะครับ ครับชมพู <laughs> สีชมพู ไอ้แล้วนี่เล็กฟ็อก นี่ ตัวที่สามนะ เล็กฟ็อกครับผมเนี่ยสีนี้
ดีแล้วก็เคาะมาเงี้ย
ใช่ครับ เขาเคาะมา ก็ดีก็เอาครับ
ไม่โดนเลย
อย่าง เลยฮะ
แต่ขาว
<laughs> เนี่ยโอเคครับสามเลย มุมปากพอดีเลยครับเนี่ย ชอบขนาดนี้ ลบเกือบตกเลยวันนี้ฝาซิงมันเช้าไม่ค่อยเอา ก็
ไม่โดนเลย เคาะไม่ค่อยเป็นด้วยดิ
เอา โอ้โหขาด ใส่ด้วยที่เตะเข้าเมื่อกี้นะ <laughs> ตายแล้วดูหมดแล้วเสียเหยี่ยวแล้ว <laughs> ในที่เกี่ยวเตะเมื่อกี้ เดี๋ยวไปต่อกัน ครับผม นี่นะน้าเข้าด้วยกันเลย เดี๋ยวผมไปนั่งแกะเนี่ยสักแป๊บนึง ไปเรื่อยนะเดี๋ยว ช่วงนี้ปลาหายาก โอ้ โอเคครับผมนี่มาแล้วตัวแรกนะ
ใช่ครับตัวแรก
โอเคครับผม <laughs> ครับผม โอ้ไซส์ใหญ่อ้วน
นี่กินปลายางอีกแล้ว
นี่ มาแล้วตัวแรกนะ10 โมง นี่
เศษตัวนี้
จับมือกันยังเลย3 คนเนี่ย
จับมือว่าจะไปเที่ยวด้วยกัน
ปิดหน้า
นี่มาละก็ดีนะครับ นี่
จับมือก็ได้อย่างดีเลย
เอาอีกนะ
โอ้โหนี่
คุยกันแม่คุยกันแบบ
อย่างสู้
ตะกี้โดนปลาใหญ่เหมือนโดนตอ
ออกมาแล้วเมื่อกี้เขารหัสออกมาแล้วนั่นเนี่ย มาแล้ว
โดนผูกพันนั่นแหละ
โอ้โหมานะเจอ อาสปินเนี่ยโอ้ย
เบาเลย เบา หวานหน่อยก็ได้
ออกจากรหัสไปรหัสเลย
วิ่งปึ๊กเบาๆกินกระแทกแบบแน่นๆ
เข้าจุดเหนียวเลยไงนี่
ยังไม่โผล่นะ เห็นแต่พายนะ
ไกลละไกลละ
เ
เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมด
ล่นตรงไม่มีหญ้าเนี่ยแถวๆเนี้ย
โอ้เหนื่อยอ่ะวันนี้เหนื่อยอ่ะ
ขาวจั๊ว
นู่นมาแล้วนู่น
มาเล่นตรงเนี้ย มีเนินอยู่
มาแล้วมาแล้ว ปวดแขนนะวันนี้ ตะคริวกิน
เพิ่งจะคุยกันเรื่องโค้ก
ตะคริว มาแล้วมาแล้วมาแล้วตะคริวกิน
แล้ว ตัวนี้มันวิ่งเลยน่าจะเป็น7เดินมาเนี่ยเดินเนี่ยมันมี
ระวัง
ทางทางนั้น
ระวังครับ
มันไม่มีแหลมเดินยากนะ
มาละอ่อนละ ลอยละลอยละ เล่นให้ลอย
ไม่โดนสายหรอก
ไปนวดครับ
อย่างนี้กัดไม่โดนสายน่าจะโดนแต่เบ็ด
เย็น เย็น
ไม่งั้นไอ้นี่ไปแล้วล้างตรงล้าง
ใช่รหัสไปแล้ว
150 บาท
จังหวะคนจะโดนเนาะคนเรา
จะโดนคุยเรื่องปลาใหญ่อยู่แม่
นะอยู่ท้ายบ่อเลยปลาใหญ่
ฝนตกไง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ว่าปลาไม่เข้า โอ้ยเกี่ยว
เกี่ยวด้วยโอ้ยออกข้างเกี่ยว เอาให้หมดเอาให้หมดหมดแรง
เขาข้างคีบเกี่ยวพอดี
เกี่ยวจุดเหนียวเลยนะ
เล่นไปเล่นไปไม่หลุดหรอก
จะยอมแล้ว
ต้องให้มันอ่อนเลยอ่ะ
ไม่หรอกพอดีปลามันลอยแล้ว สายน่าจะเข้าข้างคีบพอดี ยก ไปเลย
นี่ครับคนเรา
ว่าแล้วถ้าไม่โดนตามเด็ดก็
นี่ครับบ่อไลฟ์สไตล์นะครับนี่มีปลาใหญ่ให้รุ่นเลยวันนี้
เหลือกี่ตัวครับปลาใหญ่
เหลืออีกสอง
สองตัว ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แต่ยอมแล้ว ใจเย็น ปลามาแล้วลอยแล้วลอย
สวยงาม จังหวะนี้แหละ เดี๋ยวอีกรอบอีกรอบ รอจังหวะเข้ารอบนี้ได้แล้วเรียบร้อย ละหงายละ
ปลามาแล้วช้อนเลย
เข้าหัวแล้วเข้าหัวเลย
ช้อนเลย
สบหัวเรียบร้อยครับโอ้โห มาแล้วนี่ครับนะ
ดีใจด้วย
นาอะไรครับเนี่ย
น้าเอ็มครับ
แต่เอ็มนะครับโอ้โหดูดิ
โอ้โหข้าวเหนียวสองเส้น
โอ้โห เข้าจุด
อันนี้มันเป็นปลาตั้งแต่นู้น
โอ้โห โอ้โหเข้าจุดนี้เลย
มันไม่ใช่ตัวที่ปล่อยล่าสุด
ปลาเก่าเลยฮะ
ครับ
โอ้โห
นี่มันล่อเบ็ดมาหลายรอบแล้ว
สุดยอดสุดยอดจะดี ต่อไปนู่นครับนะนู่นนะ
ไม่ใหญ่นะครับตัวนี้มัน น่าจะประมาณ5 โล
เสร็จแล้ว
มันเป็นปลาที่ผมเอามาจาก
ว่าแล้วปลาทำไมแม่ง
ไม่ใช่ตัวที่ผมปล่อยเมื่อวันเสาร์นะครับ
มาตัวใหญ่เลย
อันนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ประมาณ 5โล
มีใหญ่กว่านี้อีกไหมครับ
ที่เราปล่อยไปวันนั้นนะครับที่ปล่อยลงมุมโน้นนะครับมัน7 โลครับ อันนี้คือปลาที่อยู่นานแล้วล่ะครับตัวเนี้ย
นี่สุดยอด
โอ้โหเป็นไงนะสั่นเลย
มานะยกโชว์หน่อย โชว์หน่อยนะ
โชว์หน่อยครับ
มากแล้วก็เข้าปากนะติดรหัสปลา
โอ้โหสุดยอด
อันนี้ไม่ใช่7
ขาดไปแล้ว
โลนะครับไม่ใช่7 โลครับ ยังเล็กอยู่ครับตัวนี้
โอเคครับผม
โอเค
พี่หนุ่มมาซื้อไว้อยู่เนี่ยบีแบทอ่ะ กินดีนะแต่ว่ามันกินหลุดเขาบอกมันกินไม่เต็มปาก มันใหญ่กว่าตัวใหญ่
เนี่ยมันมี85เลย
อ๋อ
เราก็เอาตัวแค่70
แกเล่นตัวใหญ่เลยอ่ะ
เพราะว่าเหยี่ยวเนี่ยมันถูกนะ เอาปลากลางบ่อ
ครับวันนี้ผมกับนันเอกครับก็รอดนะนันเอก
ครับผม
สามตัวกันนะ
สาม
สามผมก็สามครับวันนี้ <laughs> โอเคครับ ตัวกลับก่อนแล้วครับผมฝนมาแล้ว สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ